สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับสบายดีพี่น้อง ทุกคนนะครับพี่น้องฟังสปป.ลาวพี่น้องคนไทย เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็ อาจสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ทั้งลาวกับไทยนะครับพี่น้อง ก็คือ มันมีประเด็นที่ได้เว้ากันมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมีหลายเรื่องหลายราวก็ย้อนว่า คำเว้าคำจานะครับ หรือว่า คล้ายๆแบบว่าวัฒนธรรมต่างๆ ก็คือเข้าใจกันง่ายนะครับระหว่างไทยกับลาวเนาะพี่น้องมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวอยู่บ่ขาดนะครับ เรื่องที่ผมสิเว้าให้พี่น้องได้ฟังเรื่องนี้ก็คือกันนะครับพี่น้อง ก็ ผมอยู่เกาหลีนะครับแต่ว่าเป็นหยังผมคือจัง ได้เว้าเรื่องของ คนลาวกับคนไทยที่ผมสิเว้าต่อไปนี้นะครับพี่น้อง ก็คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมประสบมากับโตเจ้าของเองนะครับก็เรื่องก็เกิดขึ้นโดนพอสมควรแล้วล่ะพี่น้องเป็นปีสองปีมาแล้วผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่านะครับ เรื่องนี้มันมีมาก่อนที่ ผมสิรู้อีกนะครับก็คือ มีน้องที่เฮ็ดงานอยู่ ในเกาหลีใต้นะครับเป็นคนไทยเฮานะครับเป็นหนุ่มนะครับยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับคนอายุก็บ่ทันหลายครับอายุก็ยี่สิบกว่าๆเนาะพี่น้องเกือบสามสิบนี่แหละครับ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่ในเกาหลี แล้วที่นี่เพิ่นก็เงินเดือนเพิ่นก็หลายนะพี่น้องเงินเดือนในเกาหลีก็ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าบาทขึ้นไปนะครับ เพิ่นได้รู้จักกับ สาวลาวพี่น้องเพิ่นได้รู้จักกับสาวลาว รู้จักแบบใดวะติพี่น้องก็รู้จักนี่แหละครับรู้จักทั้ง เฟซทั้งนี่แหละ นะครับ อ่า ก็คือเพิ่นให้เฟซให้หยังกันมาเนาะพี่น้องคุยกันใหม่ๆกับปกติดีนะครับก็สิคุยกัน แต่หลังๆมานะครับก็เริ่ม คือว่าไงว่าทางนั้นก็ขออันนี้ทางนี้ก็ส่งไปจังซี่นะพี่น้อง รู้ว่าพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ส่งเงินกลับบ้านเลยเด้ครับ นะครับเพิ่นบ่ส่งเงินกลับบ้านเลยครับมารู้เทื่อเทื่อหลังว่า เพิ่นเนี่ย ส่งเงินไปให้สาวลาว นะครับ ส่งเงินไปให้สาวลาวโดยที่ บ่ทันได้เห็นตัวจริงนะครับบ่ทันได้เห็นอีหยังกันเลยนะครับบ่ทันได้เห็นตัวจริงกันเลยแค่เห็นกันผ่าน Facebook นะครับพี่น้องก็แค่นั้นเองคุยกันทาง Facebook นะครับ ส่งเดือนละเท่าไหร่พี่น้องรู้บ่ครับ ส่งเงินเดือนละ สามหมื่น ครับ ส่งเงินไปสปป.ลาวเนี่ยส่งเดือนละ สามหมื่น ส่งให้ผู้สาวพี่น้องโดยที่บ่ทันได้เห็นกันเลย นะครับทางพ่อทางแม่นะครับทางพ่อทางแม่ก็ อ่า ว่าลูกบ่ส่งเงินนะครับเป็นหยังคือบ่ส่งเงิน ก็เลยโทรมาหาคนที่เฮ็ดงาน อยู่นำกันกับเพิ่นนี่ล่ะครับ ว่าเป็นหยังคือบ่ส่งเงิน เพิ่นนั่นก็ บ่ทันได้รู้คือกันว่าสาเหตุเกิดจากหยังนะครับ แต่ไปรู้จากไสฮู้บ่พี่น้องนะครับทุกคนบ่รู้ว่าเพิ่นนี่ส่งเงินไปไสนะครับบ่รู้อีหลีแต่ว่า มีรู้ก็คือว่าเพิ่นนี่เอาเงินไปให้ร้านไทยนะครับพี่น้อง <coughs> เพิ่นเอาเงินไปให้ร้านไทย ที่รับส่งเงินแม่นบ่พี่น้องนะครับก็เอาไปให้ร้านไทยนั่นร้านไทยก็ส่งเข้าบัญชีไปทางสปป.ลาว นั่นแหละครับเรื่องนั้นก็เลยฮู้กันหม่องหัน นะครับเลยเลยแดงขึ้นมาว่าเพิ่นนี่บ่ได้ส่งเงินกลับบ้านเลยส่งไปให้สาวลาวนะครับพี่น้องส่งเงินบ่แม่นน้อยพี่น้องส่งเงินเป็น ตอนที่รู้นะครับตอนที่รู้ตอนที่เรื่องแดงนี่เห็นว่าส่งได้สองปีแล้วนะครับมีแต่หลัก สองหมื่น ขึ้นหา สามหมื่น พี่น้อง เงินเดือน ห้าหมื่น กว่าก็ไว้อยู่ไว้กิน ก็แค่นั้นเองนะครับที่เหลืออีก สองสาม หมื่นนี่คือส่งตลอดนะครับพี่น้อง พ่อคนหูจักแม่นบ่ครับพ่อคนหูจักพ่อแม่โทรมา ทาง ทางนี้ก็บอกว่าเพิ่นนี่ส่งไปให้ลาวพ่อแม่ก็เว้าหยังบ่ได้คือเก่านะครับปากหยังบ่ได้เพิ่นก็บ่ส่งคือเก่านะครับบ่สนใจนะครับแล้วคนทางนี้ก็เคยบอกว่า เจ้าสิส่งไปหยังโตสิส่งไปหยังนะครับโตสิส่งไปหยังโดยที่โตยังบ่ทันได้ฮู้จัก อิหยังเลยพี่น้องครับ คือบอกง่ายๆว่า เฮาก็ได้แต่เว้ากันได้แต่อ่าบอกมีคนกล้าบอกอยู่นะครับบอกว่าสิส่งไปหยังจังซี่แต่เพิ่นนั่นก็คือบ่สนใจบ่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 ฟังนะครับพี่น้องเขาก็สิเว้าแบบว่าเออเงินก็เงินข่อยข่อยสิเฮ็ดจังไดก็ได้กับแบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับ คนเตือนคนบอกบอกว่าเจ้าน่ะบ่ทันได้เห็นเขาบ่ทันได้โน่นนี่นั่นเจ้าสิไปส่งไปให้เขาสร้างบ้านเขาบอกว่าเขาผู้สาวน่ะบอกว่าสิสร้างบ้านสร้างหยังไว้ท่านะครับพี่น้องแต่นะครับฮู้บ่ว่าเพิ่นเนี่ยนะที่อยู่หรือว่าอีหยังต่างๆของผู้สาวนี่บ่บ่บ่ได้มีครับชื่อเสียงเรียงนามอีหยังก็คือฮู้จักแต่ชื่อในเฟซซื่อๆพี่น้องนะครับคนก็เลยบอกเลยเตือนเลยสอนไปนะครับเลยบอกเลยเตือนเลยสอนไปว่าเจ้าสิส่งไปหยังจังซั่นจังซี่เจ้าคือบ่ส่งให้พ่อให้แม่กินแต่เจ้าก็ส่งไปให้ผู้สาวลาวโดยที่เจ้าบ่ได้ฮู้จักกันเลยนะครับเพิ่นก็ว่าเออเขาสร้างบ้านไว้ท่าเขาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ไว้ท่าข้อยกลับไปข้อยก็สิไปหาเขาอยู่ซั่นอยู่ซี่พี่น้องครับไผบอกก็บ่ฟังนะครับไผเตือนก็บ่ฟังไผเตือนก็บ่เชื่อนะครับพอส่งเงินไปได้สองปีกว่าๆพี่น้องนะครับส่งเงินไปได้สองปีกว่าๆบาดนี้สิกลับบ้านนะครับพี่น้องเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยบอกผู้สาวว่าเพิ่นสิกลับบ้านนะครับอ่าพี่น้องว่าสองปีกว่าเนี่ยนะครับสองปีกว่าเนี่ยสิเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น บ่ขาดนะครับพี่น้องนะครับสองปีกว่าเกือบสามปีเลยครับที่ส่งเงินไปนะครับเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยบอกผู้สาวว่าสิไปหานะครับพี่น้องครับหลังจากนั้นนะครับบอกว่าสิกลับบ้านพ่อตาผู้สาวฮู้ว่าสิกลับบ้านแม่นบ่ครับโดนนะครับพี่น้องตัดทุกช่องทางการติดต่อครับบ่สามารถที่สิติดต่อผู้สาวได้เลยนะครับพี่น้องตอนนั้นบ่สามารถที่สิติดต่อกับผู้สาวได้อีกเลยนะครับแล้วพี่น้องคิดว่าแบบนี้นะครับคือเกิดหยังขึ้นความหมายมันเป็นแบบใดพี่น้องลองให้พี่น้องคิดเบิ่งนะครับเพราะว่าฮู้ก็ฮู้แต่กันใน Facebook ในโลกโซเชียลนะครับโอ้ยเว้ากันโน่นนี่นั่นนะครับเพิ่นทั้งนั้นเป็นสาวอีหลีบ่เป็นสาวแท้บ่เฮาก็บ่รู้นะครับก็คือเจ้าโตที่อยู่เกาหลีก็บ่รู้ทุกคนบ่รู้นะครับเพราะว่าทุกคนไปบอกไปเตือนไปนั่นแล้วแกก็บ่ฟังนะครับสุดท้ายนะครับติดต่อบ่ได้พี่น้องครับบัดที่นี่พอติดต่อบ่ได้แกก็พยายามติดต่อพอรู้ว่าติดต่อเขาบ่ได้เลยอิหยังบ่ได้เลยแม่นบ่พี่น้องเฮ็ดงานไปก็เฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าเฮ็ดคือคนตายพี่น้องเฮ็ดคือคนตายนี่แหละครับเฮ็ดไป ซื้อเหล้ากินนะครับเฮ็ดไปซื้อเหล้ากินกินจนว่าบ่เป็นผู้เป็นคนพี่น้อง นะครับ จนว่าบวมซื่อๆนะครับจนว่าบวมว่าหยังเบิดก็คือว่าไงว่า กลายเป็น คนเสียคนไปเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าเสียเสียใจหลายในเมื่อคนอื่นบอกเตือนบ่บ่ฟังแล้ว นะครับ แล้วที่นี่นะครับ ก็เลยสุดท้ายมา ก็เลยได้ ส่งให้กลับบ้านไปซะนะครับเพราะว่าอยู่ก็เฮ็ดงานบ่ได้นะครับได้ค่ารถค่าลากลับบ้านไป นั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าพอกลับบ้านไปเองไปแล้วแม่นบ่พี่น้องนะครับกลับบ้านไปแล้วผมเองก็ คือว่าไงว่าบ่ได้รู้ข่าวแกอีกเลยนะครับก็บ่บ่ได้รู้ผมก็บ่ได้ถามบ่ได้สืบเสาะกันอีกเลยนะครับเพราะว่าตอนที่อยู่เนี่ยก็คือบอกบ่ได้ นะครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับอ่าพี่น้องคิดว่า อ่า มันบ่คนไทยเฮานี่นะครับผู้ที่ไปได้กับสาวลาว ผู้ที่ อยู่กันเป็นคู่เป็นหยังก็ดีใจนำพี่น้องนะครับบ่ได้โดนหลอกโดนต้มโดนตั๋ว ก็บ่ก็บ่เป็นหยังนะครับอันนั้นก็ดีใจนำนะครับเป็นคู่ผัวตัวเมียก็มีนะครับแต่ อีกส่วนหนึ่งที่หลอกที่ต้มที่ตั๋วกันเนี่ยนะครับ จังกรณีต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของแม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างใหญ่เปิดใจให้หนุ่มไทยมาจังซั่นจังซี่นะครับยอดวิวของช่องนั้นๆต่างๆเนี่ยดีแฮงพี่น้องนะครับ นะครับ แล้วก็ อ่า พอหลังๆมาบ่แม่น คือว่าไงว่าคนไทยเริ่มสิรู้นะครับพี่น้องคนไทยเริ่มสิรู้เริ่มสิระแคะระคายเพราะว่า มันมีการหลอกมีการต้มตั๋วต้มตุ๋นนี่กันหลายนะครับพี่น้องจังสาว แม่ฮ้างน้อยจังซี่อายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดจังซี่นะครับเป็นกับเป็นแม่ฮ้างแล้ว อยากได้บ่าวไทยที่ อายุบ่เกี่ยงบ่ว่ากันนะครับบางคนก็ ทอสังขารเจ้าของไปอายุห้าสิบกว่าหกสิบกว่านะครับพี่น้องเพื่อสิไปหาแม่ฮ้างน้อย นะครับ ก็มีหลายนะครับพี่น้อง แล้วมัน คือว่าไงว่ามันมีการที่สิไปเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแม่นบ่พี่น้อง บางเทื่อเฮาบ่ได้เอาแต่แค่ไปกินไปใช้ไปหาผู้สาวอย่างเดียวบางเทื่อเฮาต้องเสียค่ารถค่าลาหรือว่า อ่ามีการใช้จ่ายกับ คนที่เพิ่น ติดต่อนะครับกระทั่งคือพวกที่ทำช่องทำหยังประมาณนั้นล่ะพี่น้องนะครับมันก็มีวิธีการอิหยังต่างๆหลายๆอย่างนะครับบางคนไปแล้วก็โดน ต้มโดนหลอกจนบ่มีเงินค่ารถสิกลับบ้านก็มีก็จังได้เห็นในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละครับพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าคนเฮาบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตานี่เห็นแต่ทางโลกโซเชียลนี่แต่ว่าโอนเงินไปให้เขาเป็นเงินเป็นหลายแสนนะครับพี่น้องนะครับเงินเป็นหลายแสนอ่าเฮ็ดจังซี่เนี่ยคิดว่ามันสมควรบ่พี่น้องเนาะก็รู้อยู่ดอกครับว่าเขาหาเงินได้เงินเงินไผเงินมันแหละแต่ว่าพวกเฮาก็คนที่อยู่นำกันก็อยากบอกอยากสอนอยากเตือนแต่ว่าเพิ่นก็บ่ฟังจังซี่นะครับเนาะแต่สุดท้ายมาพอตากลายเป็นว่าติดต่อเขาบ่ได้แล้วเจ้าของก็ต้องมาเป็นเสียผู้เสียคนแต่ว่าผู้ที่สิเอาผู้ที่สิดูแลก็คือคนที่เคยบอกเคยสอนเคยเตือนนี่แหละครับนะครับเอาพยายามประคองให้จนได้กลับบ้านนะครับพี่น้องส่งขึ้นเครื่องขึ้นหยังเรียบร้อยนะครับถึงสิว่าไปในสภาพที่บ่เต็มร้อยเต็มหยังแต่ว่ากะพ่อแม่ทั้งบ้านก็ยังมาหับถึงสนามบินนะครับพี่น้องเรื่องนี้เพิ่งเกิดไปเมื่อบ่โดนนี่ครับพี่น้องนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดระหว่างคนไทยสาวลาวกับหนุ่มไทยเนี่ยนะครับคิดว่ามันสิมีตำนานต่อๆไปหรือว่าสิปิดตำนานดีนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับจังใดก็อย่าลืมกดติดตามรัฐพาเที่ยว ชาแนล เด้อพี่น้องมีคอมเมนต์อิหยังกะคอมเมนต์มาครับมาบอกมาคุยกันขอบคุณครับสวัสดีครับ